บ่ต้องคิดยากนำเรื่องพ่อแม่ หนูใหญ่เป็นสาวแล้วแม่ตัดสินใจเองได้ทุกอย่าง หนูบรรลุนิติภาวะ อยากสิไปเมาสากกับไผ อาจสิกลับดึกแน่ก็อย่าด่าหนูหลายให้เวลาส่วนตัวแน่แม่ หนูบรรลุนิติภาวะ คันมีผู้บ่าวจากคนมาฝากแม่ ก็เคารพการตัดสินใจหนูแน่ ก็อย่าให้อย่าด่า หนูใหญ่เป็นสาวแล้วอ้าว
กินของเสียมาแล้วมันจุกเจ็บจุกๆใช่ไหม
ก็พูดเลย น่ารักเปล่า น้องตาล <laughs>
มันจะได้เก่งพี่
อะไร
น่ารักจังเลย
ความมึนไม่ใช่มึนหรอก เขากำลังเรียนรู้ เออ
เพลง วันนี้มาร้องเพลงจีบเลยนะ เอาจริงแล้ว เอาจริงแล้ว เอาจริง เอาจริง เอาจริงๆ ตั้งใจฟังนะ
อ่ะ
ผัวเขา แต่เป็นผู้บ่าวคอย เมียบ่อยู่หนูกระจอบลอยสบตากับผัว ฟัง ตัวเองเล่นในโทรศัพท์เด้อ
เอ้า เพลงเล่นแต่ TikTok เลย
เขาเข้าดูเพลงมาจีบตัวเองเฉยๆมา
เพลงอะไร
ข้าจะร้องเพลงจีบตัวเองเด้อ
เพลงอะไร
พร้อมแล้วนะ ขอให้รวย ขอให้รวย ที่มาช่วยงานบุญวันนี้ ให้โชคดี โชคดี สุขเกษมเปรมปรีขอให้รวย
มาเนี่ย มาเลือกไหม
อะไร
อ่ะ
อะไรเนี่ย
จะไปที่ไหน นี่ไหม
นี่ว่าเขาเป็นบ้าเหรอ
โอ้
ตัวเองเขาขอเพลงเดียว
ย
ขอเพลงเดียว
โอ้
เขาขอร้องเพลงจีบตัวเองเพลงเดียว ฟังให้เขาหน่อย มันซึ้งมาก มันซึ้งมาก
อ่ะ
<coughs> เขียนคำแม่สอน เป็นกลอนติดไว้ข้างฟ้า อย่าเฝ้า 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 เอาฟังก่อนตัวเอง มันซึ้งมาก